และคลิปนี้เราจะมาแยกพอตแคคตัสแอสโตรไฟตัมกันค่ะ อายุของไม้นะคะที่เราจะแยกก็เริ่มแยกได้ตั้งแต่ตอน 3 เดือนนะคะ แต่นกว่าสักประมาณ 4-5 เดือนประมาณเท่าพอตนี้นะคะ ขนาดของไม้เนี่ยเท่านี้กำลังดีค่ะ การแยกกระบองเพชรนะคะ วิธีการก็คล้ายๆกับการปลูกไม้ที่โตแล้วนั่นเองค่ะสำหรับไม้ที่อายุขนาดนี้บางทีเราหยิบจับไม่ถนัดนะคะ ก็จะใช้ฟอร์เซป วันนี้นกจะแยกใส่กระถาง 2 นิ้วค่ะ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ นกก็จะใช้ตะแกรงนะคะ รองก้นกระถางก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้กาบมะพร้าวสับก็ได้ค่ะ นกก็จะรองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟค่ะ อันนี้เป็นเบอร์กลางๆนะคะ ไม่ใช่เบอร์ใหญ่สุด จากนั้นก็จะโรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้ากระถางค่ะ ใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะคะ อย่าลืมใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ถ้าไม่มีอาหารเขาจะโตช้า ดินปลูกนะคะ ก็เป็นดินปลูกแคคตัส ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ไม้โตเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้พิเศษกว่าดิน อื่นๆนะคะ เป็นดินที่เราผสมขึ้นมาไว้ปลูกแคคตัสนี่แหละค่ะ โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วค่ะ เพื่อไม่ให้เลอะเทอะนะคะ เวลาถอดกระถางเดิมเขาเนี่ยเราก็ หาอะไรมาลองสักนิดนึงค่ะ เป็นกระบะก็ได้นะคะ ข้อดีของแคคตัสแอสโตรไฟตัมเขาจะไม่มีหนาม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้มือเปล่าจับได้เลยนะคะ อันนี้คือเสน่ห์ของเขาเลยคือเราไม่ต้องกลัวหนาม จากนั้นเราก็เคาะเลยค่ะ บีบกระถางด้านข้างนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเคาะ ออกมานะคะ เวลาเขาหลุดออกมาเนี่ยจะหลุดมาเป็นก้อนเลยนะคะ มีเพื่อนๆบางท่านถามนกมาว่าจำเป็นที่ต้องใช้น้ำฉีดไหม ไม่จำเป็นเห็นไหมคะ เราเคาะแล้วก็บีบกระถาง ก็หลุดออกมาแบบนี้แล้วนะคะ วัสดุเก่าก็ส่วนมากจะเป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ ด้านบนก็ จะเป็นวัสดุปลูกของเราส่วนมากก็จะเป็นพีทมอสนะคะ หรือดินปลูกที่เราเอาไว้เพาะเขานั่นแหละค่ะ จากนั้นเราก็ เคลียร์พื้นที่นะคะ ดินเก่าเราจะไม่ทิ้งนะคะ สามารถเอาไปปลูกไม้ที่เป็นไม้โตๆอย่างชนิดอื่นได้ค่ะ นี่คือการแยก แอสโตรไฟตัมอายุประมาณ 4-5 เดือนค่ะ ที่เราเตรียมกระถางไว้ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟที่นกเตรียมไว้นะคะ ใช้ตะแกรงรองก่อน เพราะว่าเราก็คือจะไม่ให้ดินไหลลงไปเยอะนะคะ จากนั้นเราก็ใช้หินภูเขาไฟเบอร์รองจากเบอร์ใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ของนกจะใส่ประมาณเกือบครึ่งกระถางเลยนะคะ เพราะว่ารากของแอสโตช่วงนี้เขายังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นควรที่จะใส่ให้โปร่งๆค่ะข้างล่าง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่มีหินภูเขาไฟก็สามารถใช้วัสดุทดแทนได้อย่างเช่นถ่านดำกับกาบมะพร้าวสับค่ะ จากนั้นก็ใส่ ดินปลูกแคคตัสลงไปเลยนะคะ ใส่ไปให้พอดีกับขอบกระถางเลยค่ะ ดินปลูกอย่างที่นกบอกเลยนะคะ ก็ใช้ดินปลูกสูตรทั่วไปที่เราปลูกไม้โตแล้วนะคะ แบบนี้ ก็คือใส่ดินก็เกือบจะเท่าขอบกระถาง จากนั้นก็โรยด้วยสตาร์เกิลจี ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่เป็นไรค่ะ สตาร์เกิลจีมีไว้เพื่อกันแมลงค่ะ โดยเฉพาะเพี้ยหอยเพี้ยแป้งที่เรามองไม่เห็น สตาร์เกิลจีก็ป้องกันได้ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยแหละค่ะ ใส่ปุ๋ยเพื่อให้เขาได้มีอาหารได้กินนะคะ จากนั้นก็โรยหินโรยหน้ากระถางไปนิดหน่อยยังไม่ต้องโรยหนามากนะคะ หรือใครจะปลูกลงก่อนแล้วค่อยโรยหินก็ได้นะคะทำได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน แล้วแต่เราจะถนัดแล้วแต่เราจะสะดวกทำอะค่ะ สำหรับนกทำแบบนี้นกคิดว่า ง่ายค่ะ ก็เป็นความเคยชินนะคะ สำหรับไม้เล็กนะคะ รากยังไม่เยอะ ก็ ไม่จำเป็นจะต้องใส่หินโรยหน้ากระถางหนามากนะคะ แค่พยุงลำต้น ที่เล็กๆก็พอ จากนั้นเราก็เลือก อันนี้นกใช้ฟอร์เซปนะคะ เป็นตัวคีบ ใครไม่มีก็สามารถใช้มือจับได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าบางครั้งบางเวลานกก็ใช้มือจับเหมือนกันนะคะ บางครั้งมันไม่ถนัดก็ใช้มือก็ได้นะคะ หรือจะใช้มือแล้วก็ใช้ไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เพื่อประคองลำต้นก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ปักลงไปแบบนี้เลย นกก็จะปักประมาณสัก 4-5 ต้นนะคะ ต่อ 1กระถางเล็กแบบนี้ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่า ถ้านกใช้1กระถางต่อ1ต้นเนี่ยได้ไหม จริงๆก็ได้แต่ก็จะเปลืองกระถาง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ กระถางใหญ่ก็ทำให้ ความชื้นเยอะเนาะ เขาก็จะกินอาหารได้แบบเยอะเกินไปนะคะ บางทีก็ ความชื้นอยู่ในนั้นเยอะเกินไปก็อาจจะชื้นแล้วก็เน่าได้ อันนี้เราก็ใช้1กระถางนกก็จะใส่ไปประมาณสัก4ต้นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้ ช่วยกันดูดสารอาหารที่อยู่ในดินด้วยนะคะ เพื่อหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนกถึงปลูกให้เป็นกระจุกอยู่ตรงกลางแบบนั้น ไม่กระจายเป็นแถวแถวให้สวยงามนะคะ จริงๆอ่ะนกก็เคยลอง2แบบ ก็คือแบบที่เป็นแถวกับแบบที่จิ้มไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ รวมกันเบียดกันแบบนี้ ผลปรากฏว่าแบบที่เบียดกันแบบนี้จะโตเร็วกว่า แล้วก็เหมือนกับว่าโตไวกว่าที่เราเรียงกันเป็นแถวๆแล้วเว้นระยะห่างนะคะ อันนี้เป็นความ ความเชื่อแล้วก็ประสบการณ์ของนกเองที่นกสังเกตดู ก็เพื่อนๆก็ลองดูก็ได้ค่ะ บางกระถางเราอาจจะปลูกเป็นแถว บางกระถางเราก็อาจจะปลูกเป็นกระจุกแบบนี้ก็ได้นะคะ และเพื่อนบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนกถึงไม่ตัด รากออกก่อนนะคะ จริงๆปลูกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าหนึ่งเลย ตัวเขาไม่จำเป็นจะต้องมาซ่อมแซมรากที่เราตัดออกไปนะคะ ก็ทำให้เขาเจริญเติบโตต่อได้เลย แต่ถามว่าตัดรากได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ การตัดรากจะทำให้เราปลูกเขาได้สะดวกได้ง่ายกับคนที่ปลูกนะคะ แต่ก็ ทำให้ต้องมาสร้างอาหารกินอาหารเพื่อที่จะสร้าง รากก่อนนะคะ ที่จะมาขึ้นมาที่หัว เพราะฉะนั้นนกความเชื่อของนกหรือว่าประสบการณ์ของนกนกคิดว่าปลูกลงเลยไม่เป็นไร อาจจะลำบากในการทำงานในการปลูกแต่ว่าก็ทำให้ไม้เขาโตต่อได้เลยนะคะ จะตัดรากก็ได้ ไม่ตัดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะทำให้เรา ทำงานช้าหน่อย แต่เราก็จะสะดวกเพราะว่า แกะจากพอตเราก็สามารถปลูกได้เลยค่ะ ก็ลองหินด้วยหินภูเขาไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่ดินแบบนี้ นี่คือการแยกไม้พอตนะคะ พอตคืออะไร พอตก็คือ แคคตัสที่เราปลูกรวมๆกันเยอะๆหลายๆต้นใน1กระถาง อันนั้นเขาเรียกว่าพอตนะคะ อันนั้นเราจะเรียกว่าไม้พอตสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาปลูกแคคตัสก็อาจจะสงสัยคำว่าพอต1พอต2พอต3พอตคืออะไร ก็1กระถาง2กระถาง3กระถางที่กระถางหนึ่งมีหลายๆต้นอยู่รวมกันนั่นเองนะคะ ไม้พอตก็คือลูกไม้นะคะ หรือไม้เล็กๆที่เราปลูกแล้วก็เพิ่งเพาะขึ้นมาโตขึ้นมาได้นิดหน่อยเราจะเรียกว่าพอตนะคะ ข้อดีของการที่หลายๆคนอาจจะเคยบางคนอาจจะเห็นว่ามีการขายไม้เป็นพอตนะคะ ข้อดีก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมาเพาะเมล็ดเอง เพียงแค่เราซื้อมาแล้วเราก็มาแยกนะคะ ประคบประหงมช่วงเล็กๆ ช่วงน้อยๆ แค่นั้นเอง แล้วก็จะได้ไม้ในราคาที่ถูกด้วยนะคะ เพื่อนอาจจะถามว่าหลังจากนี้นะคะ เมื่อเราแยกพอตมาแบบนี้แล้ว เมื่อไหร่นกถึงจะได้ขายไม้ชุดนี้นะคะ ก็อีกประมาณสักปีครึ่ง ถามว่าปีครึ่งขายทั้งพอร์ตนี้เลยไหม ไม่ใช่นะคะ อีกสักประมาณ 7-8 เดือนเราก็ต้องมาแยกพอร์ต เพราะว่าหัวไม้เขาจะโตขึ้น เราก็จะมาแยกจากพอร์ตนี้ให้เหลือเป็นแค่1กระถางเดียว หรือบางคนอาจจะขี้เกียจแยกก็ขายไปทั้งพอร์ตเลยก็ได้นะคะ แต่ก็ ถ้าเมื่อไหร่จะให้ดอกก็ต้องบอกว่าต้องผ่านอีก step หนึ่งคือการแยก ไม้ออกจากพอร์ตนี้เป็นกระถางเดียวนะคะ จากนั้นนับจากวันนั้นไปอีกนะคะ 1 ปีถึงจะ ได้ขายถึงจะได้ให้ดอกนั่นเองนะคะ งงไหมคะ แอสโตเนี่ยสามารถให้ดอกได้เมื่ออายุ 2 ปีโดยประมาณ ส่วนที่นกแยกเนี่ย 5 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป อีก 8 เดือนนกก็จะมาจับเขาแยกออกจากพอร์ตนี้ เป็นกระถางเดี่ยว แล้วรอไปอีกประมาณ เกือบปีนะคะ กว่าเขาจะออกดอกให้เราเห็นถึงจะขาย หรือถ้าใครจะขายยกพอร์ตแบบนี้ก็ได้ คือรอให้เขาโตอีกสักประมาณ 5 เดือนถึง 6 เดือนให้รากเดินดี แล้วก็ให้ลำต้นสวยก็สามารถขายยกพอร์ตได้นะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยนกจะ ขายเมื่อเห็นดอก จะให้ลูกค้าเห็นดอกนะคะ ก็ จะทั้งสบายใจทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะคะ อย่างที่นกบอกเลยว่าหินภูเขาไฟไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ใช้กาบมะพร้าวสับ ฉีกให้เล็กนิดนึง แล้วก็ถ่านดำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ่านหุงต้มของเราเนี่ยแหละ รองก้นกระถาง จากนั้นก็ ใส่ดินที่ปลูกแคคตัสนะคะ ดินที่เราผสมขึ้นมาเอง หรือเราซื้อมาจากร้านขายกระบองเพชรก็ได้นะคะ เป็นดินปลูกแคคตัสไม้โตเลยนะคะ ไม่ได้เป็นดินที่พิเศษอะไร เพราะว่าเรามีอยู่แล้วไม่ต้องผสมขึ้นมาใหม่ จากนั้นก็โรยหน้าด้วยสตาร์เกิลจีเพื่อที่จะกันแมลงค่ะ เจ้าตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องกันพวกเพลี้ยหอยนะคะ แล้วก็ เพลี้ยแป้งที่รากที่เราเจอปัญหาบ่อยๆ ก็ ผงสตาร์เกิลจีเนี่ยค่ะ สามารถป้องกันได้ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสแล้วก็ โรยหินโรยหน้ากระถาง บางๆนะคะ ยังไม่ต้องหนามาก เพราะว่าลำต้นเขาเล็กไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้หินที่เยอะเพื่อที่ไป พยุงลำต้นมากนะคะ จากนั้นก็ เลือกหยิบมาเลยค่ะ ปักจิ้มลงไปนะคะ ใช้ฟอร์เซปหรือว่า ตะเกียบก็ได้นะคะ ตะเกียบอันนึงจิ้มลงไป หรือจะเป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็ได้จิ้มนำลงไปก่อน ตัดรากได้ไหมก็ได้นะคะ แต่อันนี้คืออย่างที่นกบอกไป นกถนัดที่จะไม่ตัดราก เพราะว่าหนึ่งเลยไม้ของเราเนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตแล้วก็กินอาหารได้เลยนะคะ คือไม่จำเป็นต้องมาสร้างรากใหม่เพิ่ม คือไม่ต้องเสียเวลาเขานั่นเองนะคะ เขาจะโตขึ้นได้เลย หรือถ้าใครจะตัดรากก็ได้ ถ้า สะดวกแบบนั้นนะคะ ก็การตัดรากก็ทำให้เราปักจิ้มง่ายนั่นเอง ทำงานได้สะดวกค่ะ เราก็เลือกเอาตามความถนัดของเราเนาะ แล้วก็สำหรับนกก็จะ ปลูกให้ชิดๆกันนะคะ ไม่ได้เรียงเป็นแถวให้ห่างกัน ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหนลองดูนะคะ สำหรับนกเชื่อว่าแบบนี้ทำให้ไม้ของเราโตได้เร็ว กระถางที่นกใช้เนี่ยใช้กระถาง2นิ้วนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนมีกระถางใหญ่ กว่านี้ก็ได้ ก็ตามความเหมาะสมค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้ากระถางใหญ่ก็ควรที่จะรองก้นกระถางให้สูงนิดนึงค่ะ หลังจากนี้อีกสัก 2-3 วันเราจะมาลดน้ำ ลดแค่ให้ดินที่อยู่หน้ากระถาง เปียกเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องลดชุ่มลงไปจนถึงก้นกระถางนะ เราจะลดน้ำถี่หน่อยสำหรับไม้เล็กๆแบบนี้ 3 วันลด1ครั้งค่ะ แล้วก็เอาไว้ที่ร่มรำไรคือแดดประมาณรับแค่ 60% นะคะ ไม่ให้โดนแดดโดยตรง แดดจัดๆ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ต้องอนุบาลไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่แยกพอร์ตได้ประมาณ 5 เดือนถึง 7 เดือน ไม้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ พอร์ต 2 นิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่แบบนี้นะคะ ที่เราปลูกไว้ให้อยู่รวมกันเป็นกระจุกก็ได้ หรือเราจะห่างนิดนึงนะคะ ให้เขาได้เบียดเบียดกันแย่งอาหาร ก็จะโตเร็วนะคะ ไซส์นี้เราสามารถที่จะแยกออกกระถางเดี่ยวได้เลยนะคะ หรือจะรออีกสักประมาณ 2 เดือนก็ได้ แต่อย่าทิ้งให้หัวไม้เขาเบียดกันนาน เพราะว่าจะทำให้หัวไม้เนี่ยทรงไม่สวยนะคะ เมื่อเขาเริ่มเบียดกันเนี่ยเราควรที่จะแยก จากพอร์ตออกมาสู่กระถางเดี่ยวค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปแยกพอร์ตไม้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยก็สามารถเม้นถามลงมาใต้คลิปได้เลย หรือเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเพิ่มเติมเทคนิคดีๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นกฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ และพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ